เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆนะครับ วิวธรรมชาติบรรยากาศดีนะครับ อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้าน ไม่เปลี่ยวไม่ร้างนะครับ มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินด้วยครับ ไฟส่องสว่างไฟหลวงนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่ 50 ตารางวาครับ ภายในตัวบ้านสวยสะอาดพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ อยู่ทางเข้าทะเลหลวงนะครับ เข้าซอยก่อนถึงเซเว่นครับ อยู่ในเมืองสุโขทัยครับ หลังนี้ใกล้กับศูนย์ราชการ ตัวบ้านสร้างได้ 2 ปีนะครับ มีที่จอดรถ มีดาดฟ้าด้านหลังนะครับ ไว้ชมทุ่งนาชมวิวครับ ไว้นั่งทานข้าวรับลมกันก็ได้นะครับ ใกล้ศูนย์ราชการใกล้เซเว่นนะครับ กู้ธนาคารได้ด้วยนะครับ ค่าโอนก็คนละครึ่งกับผู้ขายครับ ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ หลังนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ก็จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะนัดดูบ้านก็สายตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ